คิดนะผมวันนี้มาแจกตัวเพิ่ม Fps นะครับผมก็ วิธีการใช้นะครับผมให้กดคลิกขวานะครับแล้วก็ run admin ครับผมปึ๊บอ่ะอันนี้คือเสร็จละ แล้วกดคลิกซ้ายตรง ing นะครับผม yes โอเคนะครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู Fps ในเกมนะครับผมว่าเพิ่มเยอะแค่ไหน
โอเคครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำร้านนี้เลยนะครับ X Store นะครับ เป็นร้าน Setting Fivem ดีๆ แล้วก็ร้าน Reshade สวยๆ มีทั้ง CMD ตัวลำตัวโหด ตัวเลื้อนมีหมดเลยนะครับ พวกไม้พวกเบส พวกมีทุกอย่างเอาง่ายๆลองมาดูกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครคอมกากก็ลองมาแจมกันดูได้เลยนะครับผมว่าเฮียลองมาแล้วโคตรดี
คิดนะผมอันนี้คือเฟรมตันๆแล้วครับผมคือ smooth แน่นอนนะครับผมเฟรมก็วิ่งห้าร้อยหกสิบนะครับผม คืออาการ lag อะไรเงี้ยไม่มีเลยครับคือลื่นแบบไม่กระชากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนแบบว่าคนเยอะนะครับผมว่ามันจะแบบกระชากไหมหรืออะไร เดี๋ยวตัดคลิปไปเลยครับ คิดนะผม Fps ก็ประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับผมก็ลื่นเลยนะครับ smooth เลยนะ ก็เดี๋ยวจะลองเข้า roleplay ไปดูนะครับผมว่าจะลื่นไหมหรือว่าไง สำหรับใครที่แบบว่าสนใจ setting ทางร้านก็มี setting นะครับผมก็ปรับขั้นต่ำสองร้อยบาทนะครับผมก็ ลื่นๆเลยนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นกลางเมืองนะครับผมซึ่งแบบว่าคนเล่นเยอะมากกลางเมืองก็แปดร้อยคนนะครับผมดู frame rate ที่ได้ครับก็สองร้อยนะครับผมอันนี้คือหลังบูธนะครับผมคือแบบ สุดจัดเลยนะคือเฟรมแบบพุ่งๆเลยนะครับผมก็ใครสนใจก็ ลิงก์ใต้ล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมขอบคุณมากครับ